สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้เป็นเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน เรากำลังจะไปวิ่ง เอ่อ สิบเจ็ด กิโลเมตร ที่รายการฟูจิมาราธอนนะคะ ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกของเราสองคนนะคะ ที่มาวิ่งอะไรแบบนี้ <laughs> รายการใหญ่ซะด้วย มันเป็นรายการที่สวยที่สุดอะ แบบวิวสวยที่สุดเลย ก็เป็นครั้งแรกของเรา เราจะลงวิ่ง สิบเจ็ด สิบเจ็ด กิโลนะ เซฮายหน่อย
ใช่ค่ะ
เออ นี่ค่ะ ก็ตอนนี้ก็ เก้าโมงกว่าๆแล้ว จะปล่อยตัวประมาณสัก สิบโมงครึ่ง ตอนนี้เรากำลังเดินจากบ้านพักนะคะ ใช้เวลาเดินก็ หนึ่งกิโล กว่าๆ นี่คนไทย ไม่ใช่
นี่ธงชาติไทย
นี่ เออว่ะ ใช่คนไทยจริงด้วย อ่ะ ดูวิว ดูบรรยากาศซะก่อน เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆ วอร์มขากันไป
ตอนนี้หกองศาค่ะ
มองไม่เห็นค่ะ อากาศดีมาก บรรยากาศดีมาก ใบไม้เปลี่ยนสีแล้ว <sighs> เนี่ยมีร้านกาแฟ พี่เบิร์ด อันนี้พี่เบิร์ดใส่แบบเป็นแบบเหมือนเป็นเสื้อกันฝนนะ เพื่อที่จะกันหนาว
ช่วยได้ค่ะ
เออ เอ้ยดูเข้าชุดเลยมาธีมสีชมพูแบ็คพิงค์ <laughs> วันนี้แบ็คพิงค์ค่ะ นี่นี่ดำค่ะ นี่ pink ค่ะ นี่ black นี่ pink ก็คือแบ็คพิงค์ <laughs> เออ
แบ็คพิงค์
ครั้งแรกตื่นเต้นนิดหน่อย จัดของแบบ <laughs> หลายชั่วโมงอะ ไม่รู้ว่าแบบกลัวลืมนู่นลืมนี่ลืมนั่น คือไม่ได้ไม่ได้ต้องเอาแบบเวลาเวลาอะไรดีๆนะ เน้นเข้าร่วม ก็อยากแบบมีประสบการณ์อะไรแบบนี้ เพราะว่าการเตรียมตัวเราแบบไม่เยอะ มีเวลาเตรียมตัวก็ประมาณเดือนกว่าๆ ก็พยายามแบบ ไม่ พยายามทำให้เต็มที่แบบมันไม่เคยวิ่งเลยอ่ะ <laughs> ถึงจะเป็นนักกีฬาก็ตามค่ะ แต่ว่าแบบไม่ไม่เคยวิ่ง ไม่เคยออกกำลังกายแบบจริงจังมาแบบสัก สิบกว่าปีตั้งแต่ผ่าตัดหัวเข่าแหละ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่เลคคาวากุจิโกะนะคะ ก็เป็นจุดสตาร์ทแล้วก็เส้นชัยอยู่ที่นั่นนะคะ
เดินไปด้วยค่ะมีมีคนเป็นเพื่อนเพียบเลย
ไปค่ะ เดินไปเรื่อยๆเออ หน้าขาวหน่อยนะคะ อันนี้ทาครีมกันแดดมา <laughs> วิ่งตอนสิบครึ่ง ปกติก็ไม่ใช่ขาวหรอก ก็ยังดำอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ก็ประโคมไปหน่อย สู้สู้
นี่ทีมที่มารายงานตัวหลังๆนี่คือคือสิบเจ็ดกิโลทั้งนั้นนะคะ
ไปค่ะ ตื่นเต้นกับบรรยากาศ <laughs> ไม่ไม่เคยมาอะไรแบบนี้เลย ไม่เคยออกนอกกรอบ ไม่เคยออกแบบว่า <laughs> นอกสนามเทนนิส เออดูเขาแบบ active กันสุดๆ ตอนนี้เพื่อนเราไปแล้วกลุ่มอ่าสี่สิบสอง ปล่อยตัวเก้าโมงนะคะไปแล้ว สองคน หมอพีกับน้องกิ๊ก ก็ต่อไปตาเราแหละสิบโมงครึ่ง มีเวลาอีกชั่วโมงหนึ่งอะเกือบชั่วโมง เดี๋ยวเราไปฝากของแล้วก็ ไปดูบรรยากาศกัน วันนี้เราสองคนก็จะวิ่งกันที่ สิบเจ็ด กิโลเมตรนะคะ วิ่งรอบอ่า Lake คาวากุจิโกะนะคะ นี่ค่ะ มีอันนี้ให้กินก่อน เดี๋ยวกินก่อนเลย ค่าสมัครสำหรับสิบเจ็ด โลนะคะ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน เยนนะคะ ขั้นตอนการสมัครก็ไม่ยากเลยค่ะ เข้าไปในเว็บไซต์ฟูจิมาราธอนแล้วก็ รอรับอีเมลส่งเลข bib มานะคะ แล้วเราก็จะได้รับเมลสำหรับ เลข bib แล้วก็อยากจะไปรับเลข bib ที่ไหนก็มีที่ Lake คาวากุจิโกะกับที่อัลเพนโตเกียวนะคะ ตอนรับ bib นะคะ ก็จะมีถุงสำหรับฝากของไว้ให้นะคะ แล้วก็จะมีสติกเกอร์ไว้เขียนเลข bib ไว้ข้างหน้าด้วย มาฝากของนะคะ
เรียบร้อยค่ะ เอาเลขสุดท้ายค่ะ
สวยมาก
一番多いのはですね、どこが一番多いんだろう。でも一応日本が、台湾が、台湾、チャイナが一番多い。
สำหรับระยะทางวิ่งปีนี้ก็จะมี สิบ กิโล fun run นะคะ ก็ สิบเจ็ด กิโล วิ่งรอบ Lake คาวากุจิโกะ แล้วก็ full marathon นะคะ สี่สิบสอง กิโล พี่เบิร์ต สวยมาก พร้อมแล้ว นี่ค่ะ อยู่ที่จุดปล่อยตัวแล้ว สู้ๆค่ะ เต็มที่เต็มที่
暑くなるから気をつけて、お水いっぱい飲んでね。お水いっぱい飲んでね。いってらっしゃい。いってらっしゃい。4年じゅういちがつにじゅうよっかが皆さんにとって最高の一日になりますように。頑張って。 Have a great day! Have a great run! We'll be waiting for you coming back at this finishing line! みんな仕事のランなのに二刀流だからね、みんな。
อ้าวลุย
This is a great time for coming to Japan. Thank you. Yeah. ありがとうございます。 Good evening. ありがとう。頑張ってね。頑張って。頑張れ。
จุดกลับตัวแล้วค่ะจุดกลับตัว ครั้งแรก ที่ สามเกือบสามโล
หนูปีไหวไหมคะ ไหวไหมคะ
ไปเมฆไป
นี่ผ่านแล้วจุดหนึ่ง
อันนี้น่าจะหลอก
ภูเขาฟูจินะคะ
เจ็ดแปดมั้ง ยังยิ้มได้ยังยิ้มได้
ยังไหวกันอยู่นะคะ
ไหวอยู่ไหวอยู่ โอ้ โห ถ่ายไปแล้ว ชื่นชมดื่มด่ำกับบรรยากาศ ว้าว นี่สินะ ที่รอคอย นี่สินะที่รอคอยมานาน ฟูจิ วิ่งดูฟูจิ
ฟูจิอยู่ข้าง
ตอนนี้เข้าห้าโลแล้วค่ะ
ฟูจิอยู่ข้างหน้านะคะ
จะห้าโลแล้ว เดี๋ยวลอดอุโมงค์ ห้าโลพอดี
ไหวไม่ไหว
สบายห้าโล ห้าโลแรกยังโอเค ฟูจิถ่ายฟูจิ
เดี๋ยวเข้าอุโมงค์เสร็จเราจะโผล่มาเจอฟูจิเลยนะคะ
เก็บแบบ ไฮไลท์ก่อน โอ้โห โอ้มาเจอฟูจิ ไปไหมแดง แล้วก็ฟูจิ
ดูบี
สวยมาก
ดูบีตรงนั้นเลยค่ะ
โอ้ตรงนี้สวยจริง มาค่ะพี่เบิร์ด
สักภาพสักภาพ
ถึงแล้วฟูจิ ไป วิ่งต่อวิ่งต่อ เดี๋ยวหลงละเริงไม่ได้ค่ะเดี๋ยวไม่ทัน cut off มี cut off ที่เก้ากิโล ไป
ห้าผ่านไปแล้ว
ห้าผ่านไปแล้วตอนนี้
น้ำแม่ ข้างหน้าข้างหน้า เพราะว่าแต่ น้ำก่อน
แล้วหยิบมาเผื่อกัน แล้วทางนี้ เร็ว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 วิ่งไปด้วยกินไปด้วย
ไปไปเลย คือสวยมากๆ กางเต็นท์นะคะ เห็นภูเขาฟูจิเลยค่ะ อันนี้ emergency นะคะ มีความพร้อมมาก
หนึ่งนะหนึ่งชั่วโมงแล้ว เจ็ดโลครึ่ง
เจ็ดโลครึ่งแล้วค่ะ โอเค เรามีวิ่งถอยหลัง <laughs> ช้าๆค่ะ ต้นไมเปิลสวยมาก ที่ยังแดงไม่หมดนะคะ นิดเดียว เราเราเรา เราวิ่งกับภูเขาฟูจิตลอดเวลาเลยนะคะเนี่ย เสียบเสียบแน่ๆเลยนะเดินเดินก่อน อุ้ยโทษค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นจุด cut off เก้า กิโลนะคะ เราจะต้อง cut off ภายใน หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบ นาทีนะคะ แล้วก็จะมีรถบัสมารอรับนักวิ่งที่ไม่ผ่านจุด cut off นะคะ เราจะต้องถึงจุด cut off เก้ากิโลที่ก่อนเที่ยง
ทัน
สาม นาทีนะคะ
วิ่งเก่งมากค่ะ
ไม่ไหว
อันนี้จุด cut off เอ่อเก้ากิโลแล้วค่ะ
ไปละผ่าน
หาละ
หนึ่งชั่วโมง
สู้ๆโอเค
หนึ่งชั่วโมงสิบเอ็ดนาที
ดีกว่าที่ซ้อม
ผ่านแล้ว
ดีกว่าที่ซ้อม
ถ้าดีกว่าที่ซ้อมก็โอเค เดี๋ยวไปสิบสาม สิบสาม เดี๋ยวไปที่สิบสามกิโล
ยังเหลือเวลาอีกประมาณ สี่สิบ สี่สิบนาที
กิโล แล้วก็สตาร์
เชิญน้องคนไทยค่ะ
สวัสดีค่ะ
เก่งมากเก่งมาก สู้ๆค่ะ จุดดื่มน้ำนะคะ เอาทิ้งเอาทิ้ง ไปไป
แล้วเอาฟูดเปล่า
เอาเอา ไปหน้าหน้าเลยเจง ไปหน้าหน้าไปหน้า นี่ ดูนะคะ
นี่องุ่นองุ่น ถ่ายด้วย องุ่น ใส่มาสกัด นี่ค่ะ มีองุ่นแจก
山梨のシャインマスカットです。
นี่ หวานเจี๊ยบ
หวานมาก
หวานสุด เข้ากิโลที่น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 ี่เราไปสิบเจ็ดเค
ปะ บีบีลุย
ขึ้นเนินอะมาราธอนอะ
บี
かわいい。かわいい。ありがとうございます。
สบายสบายสิบห้าเหลือสิบห้านี้ เดินเล่น
เซรามูนก็มาเชียร์นะคะเซรามูน
อย่าสูง อย่าสูงมาก
ไปวิ่งต่อไปเรื่อยกัน
มีป้ายมันจะมีป้าย พอเดิน ตึงค่ะ
เอาเลย
เริ่มตึงขานะคะเริ่มตึงขา เลยต้องยืดเหยียดบ้างนะคะระหว่างทาง มันจะมีขึ้นเนินด้วยเนาะเออ มีขึ้นเนินลงเนิน
ใช่ค่ะ
ไป
ทางมันก็จะแบบว่า ท้าทายเราตลอดเวลาเออ ใช่ปะ เออแต่พี่เบิร์ดไม่เป็นไรเลยนะ
ก็เหนื่อยอยู่ค่ะ
เออ
น้ำนะดื่มน้ำให้น้ำดื่ม
いいならここにもあるよ。
ไป
ไปแล้ว เอาวิ่งไปกินไปซะ
อืมอร่อย มา
เดี๋ยวถือให้ก่อน
ปิดเลย
เอาดูคนนี้ค่ะ enjoy eating สุดฤทธิ์ วิ่งไปกินไป หนุกหนานกับการวิ่ง ตอนนี้ จะต้องไปคัตออฟเอ่อกิโลเมตรที่สิบสาม ไป ตอนนี้เรา เข้าสิบสองละ กำลังจะเข้ากิโลเมตรที่สิบสองใช่จะต้อง ให้ทัน cut off ยี่สิบสามกิโล แต่คิดว่าเหลือเฟือ เมื่อกี้ผ่าน cut off จุดที่เก้ามา เหลือเฟือ สบายสบาย แต่เมื่อยไปหมดแล้วเนี่ย
ありがとう。ありがとうございます。ありがとうございます。
我哋 ready 咗先。
ใจกลาง
ใหญ่มาก <laughs> สวัสดีค่ะ
ขนมปังตีหัวแตก
<laughs> เราได้แล้วนะคะ ขนมปัง จุดผ่านจุดนี้แล้วเหรอคะ ได้ขนมปังมาแล้วค่ะ
วิ่งถือขนมปังยังไงวะเนี่ย
แสดงว่าผ่านจุดคัตออฟค่ะ ตอนนี้เหลือทำเวลาอย่างเดียว
ไหนบอกพามาวิ่งชิวๆ พามาเดินดู
<laughs> ไม่ไม่
ไม่ชิวเลยฮะ
อืมแคมปิ้ง น่าจะเป็นจุดแคมปิ้งนะคะ โน่นอีกที่หนึ่ง อีกคัน
พอผ่านจุด cut off มาเราก็จะเริ่มแบบว่าไม่ค่อยแบบสนใจเวลาแล้วนะคะ เพราะว่าเออวิ่งไปเรื่อยๆให้จบแค่นั้นก็พอแล้วค่ะ วิ่งไปดูวิวไปเราว่ามันเป็นสนามวิ่งที่วิวสวยจริงๆค่ะ แล้วก็การวิ่งครั้งแรกของเรามันก็ทำให้แบบมันเพลินไปเรื่อยๆ มันมันไม่เหนื่อย มันก็ไหลตามคนไปเรื่อยๆไหลตามวิวไป
นี่คือจุดแคมปิ้งนะคะ
ไหลตามบรรยากาศ แล้วก็มันมันสนุกจริงๆค่ะ มารอบนี้
จุดแคมปิ้งค่ะ
จะทำได้แล้วค่ะ หนึ่งกิโลสุดท้าย เออ เมื่อยค่ะตอนนี้ ล้าล้า ขาล้า ที่สำคัญคือหิวข้าวมาก อ่ะฮึดหน่อย ไปไหม
ไป อีกหกร้อยเมตร
หนึ่งกิโลสุดท้าย ยังยัง เส้นชัยอยู่ตรงนู้น จะเข้าไหน เนี่ย เบิร์ด
ถ่ายรูปค่ะ
The arc is oh, just over.
フィニッシュ地点で写真撮ってるから、みんな最後素敵な笑顔でフィニッシュしてください。
Three five eight one one
เข้า แล้ว
crosses the finish line.
オッケーオッケー。さあラストですよ。
เบิร์ด Yeah.
後ろからもランナー来てるから気をつけながら写真撮ってください。
Oh, you got a power. Oh, you still got good power.
ナイス ラ
Yes.
ン。いいですね。
ทำได้แล้ว
ナイスラン。
Oh, we can feel your energy.
すごいな。あ、いいですね。最後は両手を掲げて一緒に行きましょうか。
เบิร์ด
Yeah, hands together.
おめでとう、おめでとう。いや、いいですね。ナイスラン、ナイスラン。お疲れ様。
แบตหมดพอดี
あ、いいですね。早くも V サインでね。あ、いいよ、いいよ。
เอามือถือมาตอนรับเหรียญตอนรับเหรียญ
素晴らしいです。すごい余力が。
นี่ค่ะ ฟูจิมาราธอน ครั้งแรก เราสองคนทำสำเร็จแล้วนะคะ งานนี้ต้องขอบคุณพี่เบิร์ดนะคะ ที่คอย support ทุกอย่าง แล้วก็หลอกมาวิ่งดูวิวที่ฟูจินะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนร่วมทริปทุกคนด้วย ไว้ปีหน้าเราจะกลับมาวิ่งอีกครั้งนะคะ ไว้เจอกันค่ะ